หนอนระบาดทำอย่างไรครับ ปวดใจเหลือเกินครับกับไม้ด่างใบไหม้
ค่ะ เป็นไง
หอยทากมารุกรานในสวนจะทำยังไงดี
โยนไปบ้านอื่นโยนไปบ้านอื่น
โยนไปบ้านอื่น
ผมไม่ใช่
อันนี้ล้อเล่นนะ
ให้ไปกินบ้านอื่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านและสวนปรึกษาหารือครับแล้ววันนี้นะครับผมว่ามันต้องถูกใจคนรักต้นไม้อย่างแน่นอนและผมอยู่กับกูรูครับพี่แมวครับบรรณาธิการฝ่าย
ค่ะ
พันไม้
พันไม้ได้
และการเกษตรของสำนักพิมพ์บ้านและสวนครับ
ค่ะ
กับ 10ปัญหากวนใจคนรักต้นไม้ ข้อหนึ่งครับปัญหาเพลี้ยที่มันมากัดกินกวนใจต้นไม้ที่อยู่ในบ้านครับเราจะแก้ปัญหาไงครับพี่แมวครับ
ถ้าในบ้านเป็นเพลี้ยเกล็ดนะคะ
ครับ เพลี้ยเกล็ดมันเป็นไงฮะ
เพลี้ยเกล็ดหน้าตาเหมือนฝาหอยเล็กๆเกาะอยู่ตามผิวใบใต้ใบ
เป็น เวลาจะต้องเอา นิ้วแงะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสีขาวๆน่ารักปุยๆเพลี้ยแป
ใช่ใช่ใช่ดูนิ่มๆดูนิ่ม้เพลี้ยแป้งอ๋อ
ง ใช่
ไอ้สองตัวเนี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงกับมันครับพี่
ง่ายๆเลยนะคะแก้ปัญหาตรงไอตัวพามาก่อน
ใจอะไรกับมัน อ่ะเดี๋ยวพี่
ไอตัวที่พามาเนี่ย มัน
มันพามีมด
มด พี่เคยเห็นกระตานะแรกไม่เชื่อคาบมาแล้วก็มาวางตรงยอดต้นไม้
ครับ
เพี้ยเนี่ยฉี่ออกมาปุ๊บเป็นน้ำหวานอ้าวมดก็กินได้อีก เขาก็เลยรู้อ๋อไอ้นี่มันอาหารฉันนี่หว่า
มดก็เลยรู้สึกว่าเป็นมิตรก็เลยเธอขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยมาเดี๋ยวฉันพาไปเองนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวฉันพาไปส่งเพราะฉันต้องเดินไปอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โหนี่ไงเพลี้ยเลยเพลี้ยเลยถ้ากำจัดเพลี้ยแปลว่าเราต้องกำจัดมดก่อน
หวานมะหวานมะ <laughs> ใช่ ใช่ ตอนนี้มันมีเหยื่อที่เป็นแบบ domino effect
เป็นยังไง domino effect นี่
ก็คือตัวหนึ่งไปกินเหยื่อตายปุ๊บไอตัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากินก็ตายต่อ ก็ลองไปเลือกกันดูหาซื้อไม่ยาก
โอเค
โดยทั่วไปคนจะไม่ทันสังเกตมาอีกทีก็จะเจอเพลี้ยละ ถ้าเล็กๆน้อยๆก็แบบทำแบบพี่อะเขี่ยไป
เขี่ยแก้เซ็ง
แต่บางทีมันไม่ได้มีแค่บนใบ ใต้ดินเนี่ยแฉะๆชื้นๆ เราคุยๆหรือเปลี่ยนวัสดุปลูก ก็จะเจอไอ้เพลี้ยแป้งเนี่ยมันจะมาอยู่ข้างในขาว
ข้างในเหรอ สองวิธีนี้หลัก
ๆ ใช่ แต่
ๆยังไม่หมดนะครับ
ถ้าเยอะ
ครับผม
เยอะแบบเยอะมากนะ โดยทั่วไปเขาก็จะใช้สารป้องกันกำจัดแมลง
ยังไงทำไง
เดี๋ยวนี้มันมีแบบสารที่ปลอดภัยอย่างสตาร์เกิลจีที่นิยมใช้กันก็โรยรอบโคนต้นนะคะ สารตัวนี้เป็นสารที่มีอนุพันธ์ใกล้เคียงกับยาสูบ เพราะฉะนั้นเราจะปลอดภัยกับตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงในบ้าน
อ๋อ เคลียร์ออกก่อน
ช่วยได้
ถ้าเริ่มเจอแล้วกำจัดมดหรือไม่ก็เปลี่ยนวัสดุปลูกแล้ว
ค่ะ ใช่
ผสมสตาร์เกิลจีเข้าไป
ใช่ใช่ค่ะ
ตายแน่
นั่นแหละ
ข้อ2ครับพี่แมวหอยทากมารุกรานในสวนจะทำยังไงดีชอบมาดึกๆ
ค่ะ จริงๆหอยทากในบ้านเราเนี่ยมันมี2ชนิดที่เห็นชัดๆหอยทากหมายเลขหนึ่งที่เป็นตัวเลขหนึ่งไทยนั่นแหละนั่นแหละ
เลขหนึ่งไทยอ๋อเห็นมีตัวเล็กๆ
ค่ะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ร้ายยิ่งกว่าคือหอยทากแอฟริกัน
แหลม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 
ลายลาย ฝาลายลายนั่นน่ะมันคือกลุ่มหอย escargot ที่แบบเขากินเนื้อ
ครับ ฮะ
สมัยก่อนมีคนนำเข้ามาเพื่อเอามาเป็นแหล่งโปรตีน
อืม
กินได้ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้กลายเป็นว่าลุกลามระบาดไปทั่วเนาะแล้วก็กินเก่งมากทำลายล้างมากวิธีง่ายๆของพี่คือโยนทิ้งไปมันโยนทิ้งมาโยนไปบ้านอื่นโยนไปบ้านอื่น
โปรตีนเยอะเลยทีนี้ โอเค อ๋อ
โยนไปบ้านอื่น
ผมใช่
<laughs> อันนี้ล้อเล่นนะ
ให้มันไปกินบ้านอื่น เก็บทิ้งแล้วยังไงต่อฮะ
เอ้ยวันรุ่งขึ้นเจออีกโรยซะหน่อยไหมโรยซะหน่อย
โรยอะไรฮะพี่
เรากินไข่แล้วเนาะเปลือกไข่ทุบเนี่ย
เปลือกไข่ทุบละเอียดโอเคเข้าใจอยู่
คือหอยทากเดินเนี่ยมันเป็นรอย
เหมือนเป็นเมือกมัน
เป็นเมือกก็บอกให้โรยตามทางเดินเปลือกไข่มันไปโดนเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะเจ็บไง
อ๋อเหมือนเราไปแบบไปย่ำ
ไปเหยียบโดนทรายคมๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละประมาณนั้น
ตำกรวดตำทราย แหมใช้เปลือกไข่โรยแล้วมีอะไรโรยได้อีกไหมพี่
ก็จะมีปูนขาวเกลือบ้างบางคนก็ใช้กากกาแฟ
ปูนขาวเกลือ
บางคนเนี่ยเขาให้หอยทากกินเบียร์
โอ้โห มันกินหรูซะด้วยนะ
มีนี่มีแน่นอนมีแน่นอนนั่นน่ะ
ผมก็มีในตู้เย็นเอาสักหน่อยนะพี่
ก็ดีนะ คือเขาจะใช้วิธีว่า
วางใส่ชาม
ใส่ในจานมันก็จะหล่นลงไปในนั้นแล้วมันก็เมา
บ้านไหนรู้สึกว่าหอยทากเยอะก็ให้เทเบียร์ใส่ชามวางไว้ดึกๆตอนเช้าเห็นผัวเมาอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวมันออกมาลุมมันลุมอ๋อ <laughs> แย่งหอยทาก
หอยทากไม่ได้กิน
กรณีที่มันเยอะมากแล้วเพราะว่าโอ้มันมีทั้งตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว ไข่เคยเต็มไปหมด
มีสารเหยื่อ
เหยื่ออีกแล้ว
กลุ่มเมทาลดีไฮด์นะคะก็คือเหยื่อตัวนี้ถ้าสมมติว่าหอยทากมากินปุ๊บเนี่ยไม่นานเนี่ยเขาก็จะตายก็จะเหลือแต่ฝาเราจะเห็นฝาวางเรี่ยราดแต่จริงๆแล้วตัวเขาตายละอยู่ในนั้นแล้วเราค่อยกวาด
ครับ ใช้เหยื่อ โอเค ข้อ3ครับพี่แมวครับ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องหนอนระบาดทำอย่างไรครับ
ถ้าเป็นพี่นะพี่ปล่อยก็คือเดี๋ยวก็มีนกมาจิกกินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หายไปเนาะ
หูใจดีอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็ไม่ได้ใจดีนะเอาจริงๆปล่อยให้มันเป็นเหยื่ออ๋อโอเคก็ปล่อยไป
ก็คือ ระบบนิเวศ เนาะ หรือวิธีหนึ่งก็คือถ้ามันเยอะมากเก็บไปไว้ที่ต้นอื่นที่แบบ
อืม ใบเยอะๆต้นโมกอะไรอย่างเงี้ยคือไปกินเถอะใบเยอะๆน่ะ
ที่แบบ <coughs> ให้เขาไปเลือกกินต้นอื่นนะลูกอะไรอย่างนี้นั่นแหละ
ผมก็ใช้วิธีนี้ ถ้าเก็บไม่ไหวล่ะพี่
อาจจะใช้สารป้องกันที่เป็นธรรมชาติอย่างสะเดาสารสกัดจากสะเดาหรือว่าน้ำส้มควันไม้ช่วยได้ก็คือมันมีกลิ่นพวกนี้มันกลิ่นรุนแรงแต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นสะเดาเนี่ยสารเคมีที่อยู่ในนั้นอะซาดิแรกเขาก็จะมีสรรพคุณที่ทำให้ตัวหนอนเนี่ยไม่ค่อยโตแล้วสุดท้ายเขาก็จะตายไปอันนี้แหละ
อ่า อ่า อ่าอ่า ครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าสะเดานอกจากกินกับน้ำปลาหวานและปลาดุกแล้วเนี่ยยังกำจัดหนอน
ใช่ นี่แหละของอร่อยเลยของดีเลย ที่พี่เจอเยอะมากที่บ้านคือบุ้ง
เออ
บุ้งกับบุ้งร่านนี่คือมันอันตรายบุ
ฮะอะไรนะพี่อะไรตัว
้
บุ๊
งร่าน
โอ้โห ด้านเข้าหน้าผมบ้างแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ ถ้ามันเยอะมากสารเคมีเท่านั้นนะคะคืออย่างสตาร์เกิลจีเองเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ
ไม่ไหว สารเคมีเลยเช่นทำไงฮะ
แต่ว่าแนะนำให้ใช้แบบสูตรที่เป็นน้ำก็คือละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่น
อืม อ๋อฉีดพ่นง่ายดีพ่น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 
ใช่ฉีดพ่นถ้ามันเยอะนะ ถ้ามันเยอะมาก
พ่นตอนที่มันมีแล้วหรือว่าพ่นยังไงพี่พ่น
ก็ตอนที่เริ่มระบาดที่เราเริ่มเห็นตัวเล็กๆพอฟักมาใหม่ๆตัวเล็กๆนะแล้วแบบเต็มเลยแบบโอ้โห
อ๋อ มันจะตัวเล็กๆก่อนนี้ใช่มันจะชอบแอบอยู่ตรงก้านใบอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเราก็ฉีดตั้งแต่ช่วงนั้นแหละ
สรุปอย่างนี้ฮะคือในเบื้องต้น
ใช่
หยิบออกแต่ถ้าเป็นบุ้งนี่หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงนะครับหาอะไรมาเขี่ยหรือเอา
ได้ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ทิชชู่อะไรจับออกไปนะครับสองก็คือใช้สารสกัดจากธรรมชาติพวกสะเดาน้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นไอ้พวกนี้จะใช้เหมาะกับการป้องกันมากกว่าใช่ไหม
อาใช่ใช่ค่ะ อา ใช่ป้องกันมีกลิ่นนะคะแต่ก็ต้องฉีดบ่อยหน่อยพวกเนี้ยเนาะอืม
ป้องกันไว้ก่อน บ่อยหน่อยสามก็คือใช้สารเคมีเลย
ใช่ค่ะใช่
นะครับ ปัญหาข้อ4ครับ
ค่ะ
บอนตระกูลโคโลคาเซียมันโทรมฮะพี่แมว
เป็นไง
คือมันโทรมจากการที่ผมเห็นเหมือนมีแมลงเนี่ยมันมาเกาะอยู่ที่ผิวใบ
อืม อ๋อเนี่ย
ผมไม่รู้ว่ามันอะไรก็ไม่รู้ว่ามันแมลงอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นปัญหาของบอนโคโลแคเซียในช่วงหน้าแล้งเลยนะคะก็คือมันจะมีแมลงเล็กๆเขาเรียกว่าไรแดงถ้าเราลองจับใบแล้วถูไอ้ตรงผิวมันจะมีนิ้วเราจะเป็นสีแดงๆนะส้มๆคือเหมือนบี้ตัวมันนั่นแหละ
ครับ อืม อ๋อ
นั่นแหละอันนี้คือวิธีทดสอบง่ายๆเลยอันนี้คือไรแดง
มันทำให้โคโลคาเซียของผมไม่สดใสเลยพี่
ใช่ใบมันจะกล้านๆแล้วก็ดู
ใช่ ไม่สวยอ่ะไม่สวยเลย
เหี่ยวๆห่อๆไม่สวยเลยนะคะ
เราจะทำยังไงดีครับ
อันดับแรกที่พี่ลองก็คือใช้วิธีเนี่ย ถู
เช็ดเหรอทำความสะอาด
ใบมัน แล้วก็เอาน้ำฉีดบ่อยๆฉีดที่ผิวใบมันบ่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะเยอะ
อ่า อ๋อ ครับ เหรอมันจะมาช่วงแบบ
ใช่ หน้าเนี้ย
อากาศแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
แห้งๆเนี่ยจะโดน โดยเฉพาะฟาโรห์นะคะ
ครับ
หน้ากากฟาโรห์เนี่ยตัวดี
แพงด้วย เหรอ
อุ้ยตอนนี้ถูกแล้วสบายสบายแต่ว่าฟาโรห์เขามีเสน่ห์ตรงหน้าใบเนาะพอดีเจอไรแดงปุ๊บใบกล้านเลยค่ะแบบไม่สวยเลยนะตอนแรกพี่ไม่รู้
<laughs> อืม อื ม อืม
แต่ปรากฏว่าลองไปถูใบถูใบดูเอ้ามันก็มีน้ำแดงๆเกาะอยู่ที่นิ้วเราอะเนาะแล้วก็พี่ก็ใช้วิธีล้างน้ำ
อืม ถ้าคนเขาเลี้ยงในปริมาณที่มันมีเป็นดงเยอะๆอ่ะเราไปถูทั้งวันเนี่ยมันไม่ไหวมันจะทำยังไงฮะ
เยอะๆใช่ไหม เขาจะมีสารป้องกันกำจัดไรแดงนะคะที่ชื่อออทุสของโซตัส
ครับ ครับผม
เขาใช้กันเยอะเลยอันนี้มีประสิทธิภาพนะคะก็ช่วยป้องกันเรื่องไรแดงได้เพราะว่าส่วนใหญ่บอนมันเสน่ห์ตรงใบเนาะพอ
อืม ครับ สวยความสวยงามอยู่ที่ใบ
ดีเจอไรแดงปุ๊บนี่
ใบนี่สวยเลย
หงอยไปเลยใช่ดูไม่สวยหมดเสน่ห์อะค่ะเพราะนั้นเราก็ต้องใช้สารป้องกันกำจัดแมลง
อ่า ปัญหาข้อ 5
ค่ะ
ปวดใจเหลือเกินครับกับไม้ด่างใบไหม้
ค่ะ เป็นไง อันนี้เป็นปัญหา
ปวดใจมากพี่เกิดขึ้นจากอะไรครับ
ของทุกคนนะคะ ลักษณะนี้ก็คือเหมือนกับต้นไม้เขาได้ความชื้นในอากาศที่ไม่สม่ำเสมอ ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงคือธรรมชาติของไม้ด่างบริเวณที่เป็นสีขาวเนี่ยเขาจะอ่อนแอกว่าสีเขียวที่มีคลอโรฟิลล์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นเวลาอากาศสะบัดร้อนสะบัดหนาว
เปลี่ยนแปลงสวิง้
เดี๋ยวแห งอะไรเดี๋ยวชื้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ได้ความชื้นในอากาศไม่สม่ำเสมอปุ๊บจะเกิดรอย
ที่ขอบใบ
แห้ง ตามขอบใบก่อน
มันมาขอบใบก่อนเลย
ใช่แล้วก็ค่อยๆกินเข้ามาเหมือนอย่างเงี้ยเคสแบบนี้นะคะ
ใช่ฮะ
อันนี้ง่ายๆคืออาจจะต้องควบคุมสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นค่ะ
โดยการควบคุมความชื้นเหรอครับ
ใช่ บางคนเขาใช้วิธีติดมิสบอกพ่นหมอกใช่
แล้วความชื้นมันควรจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ดี
พี่คิดว่าสำหรับกลุ่มพืชกลุ่มนี้นะคะประมาณ
ครับ
50% น่ะพี่ว่าอยู่ได้ละ
อ๋อ50-60 ประมาณนั้น
แต่เพียงแต่ว่าใช่แล้วก็สำคัญคือเรื่องของความร้อนในอากาศแล้วก็แสงแดดเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่เซนซิทีฟเรื่องความชื้นแสงแดดก็สำคัญเหมือนกัน
ไม้ด่างเซนซิทีฟเรื่องของแสงแดดบอบบางมากนะครับเพราะตรงนั้นไม่มีคลอโรฟิลล์เท่ากับว่าใบขาวๆนั้นโดนเผาไปเลยสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับร้อนไปก็ไม่ได้แดดจัดๆก็ไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะใช่ โดนเผาไปเลยใช่เขาความ ใช่ความ
อากาศแห้งไปก็ไม่ได้
แห้งไปก็ไม่ได้นะคะสิ่งสำคัญคือเราต้องให้น้ำเขาเพียงพอด้วยรดน้ำสม่ำเสมอนะคะ
รดน้ำสม่ำเสมอ
ช่วยได้
โอเค
ช่วยได้เลย
ซินโกเนียมใบไม่ยอมกางออก
ใช่เหรอนี่
นี่มันอะไรผักบุ้งหรือเปล่าวะเนี่ย ไซใบสักใบล่างร่วงหมดเหลือแต่ใบบนยอดเป็นมินิมอล สนามหญ้าบ้านตัวเองไม่สวยเลยฮะ
อย่างที่บ้านนี่ใช่ไหม <laughs>